สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เรามาเรียนในส่วนของดาวเคราะห์ และเทหวัตถุในระบบสุริยะนะครับ อย่างแรกมาดูก่อนนะครับว่าดาวเคราะห์ในระบบสุริยะมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราเรียงลำดับนะครับ ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะนะครับ ตั้งแต่ดวงที่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดนะครับ ไปจนถึงดวงที่ไกลที่สุดนะ ดาวเคราะห์ดวงแรกที่อยู่ใกล้ มากที่สุดก็คือดาว พุธนะครับ ถัดมาคือดาวศุกร์นะครับ แล้วก็โลกของเรานะครับ ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส แล้วก็ดาวเนปจูนนะครับ ส่วนดาวพลูโตเนี่ยเราตัดออกไปแล้วนะครับ ไม่ใช่ดาวเคราะห์แล้วนะครับ เป็นดาวเคราะห์แคระนะ จากภาพนี้นะ อย่างแรกนะครับ วันนี้เรามาเรียนในส่วนของดาวเคราะห์ก่อน ดาวเคราะห์คืออะไรนะครับ ดาวเคราะห์คือวัตถุขนาดใหญ่ที่โคจรรอบดาวฤกษ์นะ ในระบบสุริยะของเราก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองครับ ดาวฤกษ์ในระบบสุริยะก็คือดาวดวงอาทิตย์ ดังนั้นดาวเคราะห์ ก็คือวัตถุขนาดใหญ่ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับ เป็นบริวารของดวงอาทิตย์ จึงโคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วยวงโคจรที่แน่นอนนะครับ วงโคจรที่แน่นอนคือจะเป็นวงโคจรที่ อยู่ในเส้นเดิมตลอดนะครับ ไม่ทับเส้นคนอื่นนะครับ ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะก็จะมีทั้งหมด8ดวงนะครับ มีทั้งหมด8ดวงที่ไล่มาเมื่อกี้นะครับ นะซึ่งมันก็โคจรรอบดวงอาทิตย์นะ ด้วยวงโคจรที่แน่นอนนะครับ ดวงแรกก่อนนะครับ ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดนะครับ เป็นดาวเคราะห์หินนะครับ คือดาวเคราะห์ที่มีพื้นเป็นพื้นผิวเป็นหิน นะครับ ก็คือดาวพุธนะ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นดาวเคราะห์ดวงที่เล็กที่สุดในระบบสุริยะนะเล็กที่สุดเลย นะครับ ใช้เวลาในการโคจรรอบดวงอาทิตย์คือ 87 วันกว่าๆนะครับ หมุนรอบตัวเองเป็นลักษณะแบบหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาเหมือนโลกเรานะครับ โลกเราก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ใช้เวลาในการหมุนรอบตัวเอง 58 วันนะครับ นะกับ 15 ชั่วโมงแล้วก็อีก 30 นาทีนะครับ ดังนั้นถ้าเราไปอยู่บนดวง ดาวพุธนะ1วันของดาวพุธก็คือ58วัน15ชั่วโมงแล้วก็30นาทีของเวลาบนโลกเรานะครับ ดาวพุธนะครับ เรามักจะเจอนะ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่านะครับ เรามักจะเจอ หรือปรากฏให้เห็นนะครับ ในช่วงเช้าๆนะครับ ในช่วงเช้าๆนะ แล้วก็ตัวดาวพุธเนี่ยจะไม่มีบริวารนะครับ เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะดาวพุธนะครับ ในการสำรวจดาวพุธเนี่ยเราก็เคยส่งยานไปสำรวจครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือยานชื่อว่ายานมาริเนอร์ 10 นะครับ ซึ่งสำรวจไปเมื่อพ.ศ. 2517 นะครับ ถึง 2518 นะครับ ทำการสำรวจผิวของดาวพุธได้นะครับ ดาวพุธก็มีสภาพผิวขรุขระนะครับ เหตุที่ผิวของเขาเป็นขรุขระเพราะว่าเขาเคยโดนอุกกาบาตชนมาก่อนนะครับ แล้วก็ตัวเขาไม่มีบริวารหรือไม่มีดวงจันทร์นั่นเอง นะ ในส่วนของแกนกลางของดาวพุธนะ ประกอบไปด้วยแร่เหล็กนะครับ แร่เหล็กเป็นส่วนใหญ่นะครับธาตุเหล็กนะครับ เมื่อมันมีธาตุเหล็กมันก็เลยทำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นนะครับ แต่ว่าความเข้มข้นน้อยมากนะ ซึ่งต่างจากโลกเราแค่ถ้าคิดกับสนามแม่เหล็กโลกเราก็คือแค่ 1% นะครับ ต่อไปดาวศุกร์นะครับ ถัดจากดวงอาทิตย์ออกมาอันแรกคือดาวพุธถัดมาอีกก็คือดาวศุกร์นะ ดาวศุกร์ ถ้าเรามอง บนท้องฟ้านะครับ เราจะเห็นดาวดวงนี้สว่างนะครับ เป็นอันดับ3นะ ที่สว่างที่สุดคือดวงอาทิตย์ ถัดมาก็คือดวงจันทร์นะครับ แล้วก็ดาวดวงนี้แหละเป็นดวงที่3ที่สว่างที่สุดนะครับ ดาวศุกร์นะครับ เป็นดาวเคราะห์ที่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่2นะ ตัวดาวศุกร์เนี่ยนะครับเขาก็เรียกชื่อหนึ่งว่าวีนัสนะครับ หรือบางทีก็แปลว่าเทพีแห่ง ความรักนะครับ ในส่วนของ โรมันนะครับ ที่เขานับถือไว้นะครับ ดาวศุกร์ก็เป็นดาวเคราะห์หินเหมือนกันนะครับ มีขนาดใกล้เคียงกับโลกบางทีเราก็เลยเรียกฝาแฝดของโลกเพราะขนาดใกล้เคียงกันนะครับ ดาวศุกร์นะครับ วงโคจรนะครับเขาบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยดาวเคราะห์ทุกดวงเนี่ยจะโคจรรอบดวงอาทิตย์นะเป็นวงรีนะครับ เป็นวงรี นะแต่วงโคจรของดาวศุกร์ค่อนข้างจะออกจากกลมกว่านะครับ ค่อนข้างจะออกจากกลมนะครับ แต่ดาวเคราะห์ดวงอื่นจะออกลักษณะเป็นวงรีนะครับ แล้วก็ตัวดาวศุกร์เนี่ยเป็นเทหวัตถุนะที่เมื่อกี้บอกว่าสว่างเป็นลำดับที่3นะบนท้องฟ้าคืออันดับ1ก็คือดวงอาทิตย์นะอันดับ2ดวงจันทร์แล้วก็ดาวศุกร์เป็นลำดับ ที่3นะครับ ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยจะ ถ้าเห็นตอนหัวค่ำนะครับ เราจะเรียกดาวนั้นว่าดาวประจำเมืองนะครับ ถ้าเห็นในช่วงเช้าเราก็เรียกว่าดาวประกายพฤกษ์นะครับ ทั้งสองอันคือดาวดวงเดียวกันนะ แต่ถ้าเห็นในตอนกลางคืนนะครับ เห็นในช่วงหัวค่ำเราจะเรียกดาวประจำเมืองนะครับ และเห็นตอนเช้าๆเราก็เรียกว่าดาวประกายพฤกษ์มันก็คือดาวศุกร์นะครับ ซึ่งเป็นดาวที่ ค่อนข้างสว่างนะ แล้วก็เป็นสว่างแบบนวลๆนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะครับ ดังนั้นแสงที่เราเห็นนั่นคือแสงดวงอาทิตย์ไปกระทบบนตัวเขานะครับ ตัวดาวศุกร์เนี่ยโคจรรอบ ดวงอาทิตย์ใช้เวลา 224.7 วันนะครับของโลก แล้วก็หมุนรอบตัวเองใช้เวลา 243 วันนะครับ นะ1วันของดาวศุกร์ก็คือนี่243 วันของเรานะครับ ดวงต่อไปนะครับ ดวงที่3นะครับ ดวงที่3เนี่ยก็คือเป็นดาวเคราะห์ นะครับ สีน้ำเงินนะครับ เป็นดาวเคราะห์ที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นะครับ ก็คือโลกของเรานะครับ โลกของเรานะครับ โคจรรอบดวงอาทิตย์ก็คือ 365.25 วันก็คือ 1 ปีนั่นเองนะครับ โคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา 1 ปี และหมุนรอบตัวเองใช้เวลา 24 ชั่วโมงหรือ 1 วันนะครับ อันนี้คือโลกเรานะครับ แล้วก็เป็นดาวเคราะห์ที่ มีบริวารนะ ก็คือดวงจันทร์นั่นเอง ดวงจันทร์ก็โคจรรอบโลกเราอีกทีหนึ่งนะ ต่อไปดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารหรือบางทีเรียกว่าดาวเคราะห์แดงนะครับ ดาวเคราะห์แดงเนี่ยดาวอังคารเนี่ย เวลาถ่ายด้วยกล้องโทรทัศน์นะ เราจะเห็นว่ามันเขาจะมีอย่างนี้อยู่นะครับ ส่วนนี้ก็เหมือนกับเป็นลักษณะเหมือนเป็นภูเขานะ เป็นภูเขา นะครับ เป็นลักษณะของภูเขาที่อยู่บนดาวอังคารนะครับ เรามาดูต่อว่าเป็นไงบ้าง ดาวอังคารนะครับ เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่4นะครับ แล้วก็เป็นดาวเคราะห์ ที่มีขนาดเล็กนะครับ แต่ว่ามีขนาดใหญ่กว่าดาวพุธนะครับ ดาวอังคารประกอบไปด้วย ออกไซด์ของเหล็กนะครับ เลยทำให้ตัวเขาออกสีแดงๆนะครับ ออกสีแดงๆแล้วก็เลยเรียกบางทีว่าดาวเคราะห์แดงนั่นเองนะครับ ถ้าบอกว่าดาวเคราะห์แดงก็หมายถึงดาวอังคารนะครับ ลักษณะผิวของเขานะครับ จะมีลักษณะ ผิวขรุขระนะครับ เพราะว่าบางทีมีหลุมอุกกาบาตนะครับ ที่เกิดจากการชนของอุกกาบาตนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็ มีส่วนที่นูนขึ้นมาก็คือส่วนของภูเขาไฟนั่นเองนะครับ บางทีตรงขั้วของ ดาวอังคารนะครับ เราพบว่ามีส่วนของน้ำแข็งติดอยู่นะครับ นะซึ่งมีการสันนิษฐานว่าน้ำแข็งตัวนี้อาจจะมาจาก ดาวหางนะครับ ที่มาชนนะครับ ก็เลยมีน้ำแข็งติดมานะครับ ดาวอังคารใช้เวลาในการโคจรรอบดวงอาทิตย์คือ 687 วันนะครับ แล้วก็หมุนรอบตัวเองใช้เวลา 24.2 วันนะครับ ตัวดาวอังคารนะครับ ก็จะมีบริวารนะครับ ก็คือมีดวงจันทร์นะครับ ที่หมุนรอบตัว ดาวอังคารอยู่ทั้งหมด 2 ดวงก็คือ ดาวดวงจันทร์ที่ว่าโฟบัสแล้วก็ดีมอสนะครับ ดวงจันทร์ทั้งสองนะครับ เป็นดวงจันทร์ที่มีรูปร่างไม่สมมาตรนะครับ ก็คือไม่ค่อยรูปร่างของเขาไม่ค่อยกลมนั่นเอง รูปร่างของเขาไม่ค่อยกลม แล้วก็มีขนาดเล็กนะครับ ต่อไปนะ ต่อไปก็คือ ดาวพฤหัสนะครับ เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ลำดับที่5นะครับ เป็นดาวเคราะห์ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ ในระบบสุริยะ นะครับเขาบอกว่าถ้าดาวพฤหัสเนี่ยมันมีขนาดใหญ่กว่านี้ นะครับ มีขนาดใหญ่กว่านี้ ประมาณสัก100 เท่านะ ถ้ามีขนาดใหญ่กว่านี้สักประมาณ100 เท่านะครับ เขาจะกลายเป็นดวงอาทิตย์ดวงหนึ่งนะครับ คือเขาจะเปลี่ยนตัวเองจากเป็นดาวเคราะห์เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น ดาวฤกษ์ทันทีนะครับ นั้นบางทีก็มีแรงดึงดูดค่อนข้างสูงนะครับ เลยอาจมีผลทำให้ ดาวบางดวงนะครับ เกิดการโคจรรอบดวงอาทิตย์ผิดพลาดไปนะครับ ไอตัวดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาว เคราะห์แก๊สเคราะห์แก๊สนะดวงแรกนะครับ ในระบบสุริยะนะครับ ก็คือผิวของเขาเป็นแก๊ส นะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยมีโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา 11.8 ปีนะครับบนโลกนะครับ แล้วก็หมุนรอบตัวเองก็ใช้แบบทวนเข็มนาฬิกานะครับ ใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับ เขามีการค้นพบบริวารขนาดใหญ่นะของดาวพฤหัสหลายดวงเลย ก็คือพบในส่วนของดวงจันทร์หลายดวงเลยนะครับ จริงๆมีบริวารประมาณ 30 กว่าดวงนะ แต่ว่าดวงใหญ่ๆเลยมี 4 ดวงนะครับเนี่ยไม่ต้องไปจำตัวเลขนะว่า มีดวงดาว มีดวงจันทร์กี่ดวงนะ ไม่ต้องไปจำนะครับ ให้รู้แค่ว่าเขามีบริวารเยอะนะครับ แต่ว่ามีบริวารขนาดใหญ่ทั้งหมด4ดวงพอนะครับ ต่อไปดาวเสาร์นะครับ เป็นดาวเคราะห์ดวงที่6นะครับ ก็เป็นดาวเคราะห์ แก๊สเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2นะ ในระบบสุริยะ ดาวเสาร์ก็มีการโคจรรอบ ดวงอาทิตย์ใช้เวลา 29.46 ปีของโลกนะครับ แล้วก็หมุนรอบตัวเองใช้เวลา 10 ชั่วโมงกับอีก 39 นาทีนะครับ ลักษณะเด่นของดาวเสาร์นะครับ ก็คือเขาจะมีลักษณะเหมือนเป็นวงแหวนนะ เหมือนกับวงแหวนนะครับ ที่เราเห็นอยู่เนี่ย จริงๆแล้วไอ้ตัวที่เป็นวงแหวนเนี่ยจริงๆไม่ใช่วงแหวนนะครับ มันเป็นลักษณะของ ดาวเคราะห์หรือ บริวารของเขานะครับ ที่หมุนรอบตัวเขาอะนะครับ อาจจะเป็น เทหวัตถุขนาดเล็กนะที่โดนดาวเสาร์เนี่ย ดึงดูดไว้นะครับ แล้วก็เคลื่อนที่รอบดาวเสาร์นะครับ เป็นบริวารของดาวเสาร์แล้วก็พื้นผิวของบริวารของดาวเสาร์เนี่ย อาจจะเป็นลักษณะ ประกอบไปด้วยเหล็กนะครับ และก็เป็นโลหะส่วนมากนะครับ มันก็เลยสะท้อนแสงเวลาโดนแสงดวงอาทิตย์ นะครับ มันสะท้อนแสงออกมานะครับ เวลาเรามองก็เลยเห็นเหมือนเป็นลักษณะเป็นเหมือนกับวงแหวนนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ดวงต่อไปนะครับ ยูเรนัสนะครับเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่7นะครับจัดเป็นดาวเคราะห์แก๊สเรียกอีกชื่อว่าดาวมฤตยูนะครับ ไอดาวยูเรนัสนะครับก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา84ปีนะครับ ของโลกแล้วก็หมุนรอบตัวเอง ตามเข็มนาฬิกานะ ตามเข็มนาฬิกานะทุกอัน ดาวเคราะห์เกือบทุกดวงนะครับจะหมุนรอบตัวเองโดยแบบทวนเข็มนาฬิกานะครับจะมีตัวที่ตามเข็มนาฬิกาอยู่2ดวงก็คือ ดาวศุกร์แล้วก็ ดาวยูเรนัสนะครับที่หมุนแบบ ตามเข็มนาฬิกานะที่เหลือเป็นทวนเข็มนาฬิกาหมดนะครับ แล้วก็ ใช้เวลาในการหมุนรอบตัวเองก็คือ17ชั่วโมงกับ14นาทีนะครับ นะ17ชั่วโมงกับ14นาที เอาแล้วการหมุนทวนรอบตัวเองเนี่ย กับหมุน การหมุนรอบตัวเองแบบทวนเข็มนาฬิกากับแบบตามเข็มนาฬิกามันมีผลอะไรนะมันมีผลอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไปยืน บนดาวเคราะห์ที่ โคจรรอบตัวเองแบบทวนเข็มนาฬิกาเธอก็จะเห็น พระอาทิตย์เคลื่อนจากทิศตะวันออก แล้วก็ตกทางทิศตะวันตก แต่ถ้าไปอยู่บนดวงดาวนะครับที่ หมุนรอบตัวเองแบบตามเข็มนาฬิกานะครับเธอก็จะเห็นดวงอาทิตย์เคลื่อนที่จาก ทิศตะวันตกแล้วก็ไปตกทางทิศตะวันออกนะครับ อันนี้คือ ผลที่เกิดจากการหมุนรอบตัวเองของดาวเคราะห์นะ อย่างโลกเรา หมุนรอบตัวเองแบบทวนเข็มนาฬิกาเราก็เลยเห็นดวงอาทิตย์เคลื่อนที่จากทิศตะวันออกแล้วก็ไปตกทางทิศตะวันตกนะครับ ดาวเคราะห์ดวงต่อไปนะครับ ดวงสุดท้ายนะครับก็คือดาวเนปจูนนะครับ ดาวเนปจูนนะครับเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่8นะครับมีขนาดใหญ่เป็นลำดับที่4นะครับโดยลำดับที่1ก็คือดาวพฤหัสบดีลำดับ2คือดาวเสาร์ ลำดับ3ก็ดาวยูเรนัสแล้วก็ลำดับ4ก็คือดาวเนปจูนนะซึ่ง4ดวงเนี้ย ที่มีขนาดใหญ่นะทุกอันถ้าเรามองก็จะเป็นดาวเคราะห์แก๊สทั้งหมดเลยนะครับ เขาใช้เวลาในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ก็คือ 163.7 ปีนะครับแล้วหมุนรอบตัวเองแบบทวนเข็มนาฬิกานะใช้เวลา16ชั่วโมงกับอีก6นาทีนะครับ ตัวต่อไปนะ ดาวเคราะห์แคระ ดาวเคราะห์แคระเป็นดาวเคราะห์ที่มีลักษณะคล้ายกับดาวเคราะห์มาก นะครับคล้ายกับดาวเคราะห์มาก นะครับ แต่เขามีสมบัติดังต่อไปนี้นะที่มันทำให้เขาถูกตัดออกไปเป็นดาวเคราะห์แคระนะครับเช่นตัวอย่าง ดาวพลูโตนะดาวพลูโตเนี่ยถ้าเธอย้อนกลับไปในสมัยก่อนนะดาวพลูโตถือว่าเป็นดาวเคราะห์ แต่เรามาตัดดาวพลูโตออกนะครับเพราะว่า เขามีเหตุผลบางอย่างนะครับ ก็คือมีคุณสมบัติบางอย่างเหมือนดาวเคราะห์แคระนะครับ คืออะไรอันที่หนึ่ง ดาวเคราะห์แคระจะต้องโคจรรอบดวงอาทิตย์ อันที่สอง มีมวลมากพอก่อให้เกิดสมดุล hydrostatic นะครับ hydrostatic ทำให้มีแรงโน้มถ่วงนะครับ ระหว่างดวงดาวและแรงที่กระทำต่อวัตถุที่มีความแข็งแกร่ง ซึ่งทำให้ดาวดวงนั้นมีรูปร่างเป็นทรงกลมนะพูดง่ายๆ ถ้าดาวดวงไหนนะครับ มีสมดุล hydrostatic นะจะทำให้เขามีรูปร่างทรงกลม นะครับ อันที่สาม มีวงโคจรไม่ชัดเจนเนี่ย นะเป็นอันที่ต่างจากดาวเคราะห์ก็คือข้อนี้ นะต่างจากข้อนี้โอเคไหมครับ ดังนั้นดาวเคราะห์แคระ ต่างจากดาวเคราะห์ธรรมดาคือตรงนี้ครับ นะดาวเคราะห์จะมีวงโคจรที่แน่ชัดนะครับ แต่ถ้าดาวเคราะห์แคระมีวงโคจรไม่ชัดเจนนะครับ แล้วก็อันที่สี่ไม่เป็น ดวงจันทร์บริวารของดาวดวงอื่นนะครับ พูดง่ายๆคือเขาหมุนแค่รอบดวงอาทิตย์นะ และเขาไม่หมุนรอบดวงดาวดวงอื่นนะ งั้นเขาก็เลยไม่ใช่ดวงจันทร์ นะครับ มีหลายดวงเลยนะครับ ก็ดวงที่ เห็นชัดสุดก็คือดาวพลูโตนะ แล้วก็มี ดาวซีริส ดาวอีอิสนะ อีกเยอะแยะเลยนะครับ ยิ่งเรา มีความเจริญมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งเจอพวกนี้มากขึ้นนะครับ นะยิ่งเจอพวกนี้มากขึ้นนะครับ งั้นเราก็ให้เข้าใจแค่ลักษณะว่าถ้าเป็นดาวเคราะห์แคระนะ ต้องหมุนรอบดวงอาทิตย์นะ 2ต้องเป็นทรงกลมนะ 3มีวงโคจรไม่ชัดเจน 4ไม่เป็นบริวารของดาวเคราะห์ดวงอื่นนะครับ พอนะครับ ก็ให้ดูว่ามันไม่ชัดเจนยังไงนี่ อันนี้คือดาวเคราะห์ทั่วไปนะเขาจะวงโคจรเป็นอย่างเงี้ย แต่เนี่ยดาวพลูโตนะที่บอกว่าเมื่อกี้โดนตัดไปนะครับโดนตัดไป คือเนี่ยวงโคจรเข้ามาถึงช่วงหนึ่งเขากินเข้าวงโคจรของคนอื่นเห็นไหมเนี่ย กินเข้าไปในเขตวงโคจรของดวงอื่นนะตำแหน่งนี้เนี่ย เลยทำให้ วงโคจรเขาไม่แน่นอนนะครับ ยิ่งบางปีนะ เขาเข้ามานี่ บางปีเขาอาจจะโดนดึงดูดเข้ามาลึกกว่านี้อย่างนี้ ถ้าปีไหนน่ะ ดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งนี้ นะครับ ดาวพฤหัสถ้า ดาวพฤหัสไปอยู่ตำแหน่งนี้นะยิ่งเขายิ่งจะโดนดึงเข้ามาอย่างนี้ เพราะว่าดาวพฤหัสมีแรงดึงดูดสูง เพราะว่าเขามีดวงขนาดเป็นดาวเคราะห์ดวงขนาดใหญ่นะครับ ก็อย่างที่บอกนะ ถ้าเขามีขนาดใหญ่กว่านี้ นะครับ ประมาณ100 เท่าก็จะกลายเป็นดวงอาทิตย์นะครับ นี่เขาโดนดึงดูดเข้าไปนะครับทำให้วงโคจรเขาไม่แน่นอน ดังนั้น ดาวพลูโตก็เลยโดนตัดออกเป็นดาวเคราะห์แคระนะครับ ต่อไปดาวเคราะห์น้อย นะดาวเคราะห์น้อยคืออะไรนะครับ ดาวเคราะห์น้อยคือเทหวัตถุนะครับ ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์แต่รูปร่างไม่แน่นอนดังนั้นเขาไม่มี hydrostatic เมื่อกี้นะครับ ก็เลยรูปร่างเขาก็เลยยังไม่เป็นวงกลมนะดังนั้นรูปร่างเขาไม่แน่นอนนะครับแต่เขาก็ยังโคจรรอบดวงอาทิตย์นะแล้วเราพบว่าดาวเคราะห์น้อยนะครับส่วนมากจะอยู่ระหว่างวงโคจรของดาวอังคารและก็ดาวพฤหัสนะครับ ก็จะเป็นภาพนี้ นี่คือวงโคจรของดาวเคราะห์น้อย ตำแหน่งที่หนึ่ง อยู่ระหว่างดาว นะครับพฤหัส นะนี่อยู่ระหว่างดาวพฤหัสกับดาวอังคารนะครับนี่ก็จะอยู่ตรงตำแหน่งนี้ อันนี้คือดาวอังคารนะ นี่คือดาวพฤหัสนะมันจะอยู่ระหว่างวงโคจรของดาวอังคารกับดาวพฤหัสนะครับ นะแล้วก็มีบางตัวอยู่ในเขตของดาวพฤหัสนะ แล้วเขาพบว่าอีกตำแหน่งหนึ่งที่พบ ดาวเคราะห์น้อยก็คืออยู่ถัดจากดาวพลูโตออกไปนะครับตรงนั้นเขาเรียกว่าแถบ เคปเลอร์นะ แถบเคปเลอร์นะครับก็จะเจอดาวเคราะห์น้อยอยู่นะครับ ต่อไปดวงจันทร์ดวงจันทร์คืออะไร นะครับดวงจันทร์นะครับเป็น ดาวบริวารของดาวเคราะห์พูดง่ายๆคือถ้ามีดาวดวงใดก็ตามนะครับมาโคจรรอบดาวเคราะห์อันนั้นเขาถือว่าเป็นดวงจันทร์นะครับดังนั้นความหมายของดวงจันทร์ก็คือดาว ที่โคจรรอบดาวเคราะห์นะครับ ดาวดวงนั้นถือว่าเป็นดวงจันทร์ของดาวเคราะห์นั้นๆนะครับ เป็นบริวารนั้นเหมือนกับดวงจันทร์ของเราเนี่ยก็โคจรรอบโลกเรานะครับ ต่อไปนะครับอุกกาบาตคืออะไรนะครับ อุกกาบาตคือเทหวัตถุบนท้องฟ้านะที่ตกเข้ามาใน ตกเข้ามา เคลื่อนที่นะครับเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกนะครับเคลื่อนที่เข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกนะครับเมื่อมันเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกเนี่ยมันจะถูกการ เสียดสีกับชั้นบรรยากาศโลกเกิดเป็นเปลวไฟขึ้นมาอย่างนี้นะครับเราก็เรียกตัวนี้ว่าผีพุ่มใต้นะครับ เรียกผีพุ่มใต้ถ้ามันตกมาถึงพื้นโลกแล้วยังเหลือเป็นก้อนอยู่อันนี้เขาเรียกอุกกาบาตนะครับ โอเคนะ งั้นอุกกาบาตก็คือวัตเทหวัตถุหรือเศษสะเก็ดของดาวนะครับ หรือดาวเคราะห์น้อยก็ได้นะครับที่เคลื่อนที่ผ่านชั้นบรรยากาศโลกเข้ามานะครับแล้วก็เกิดเป็นประกายไฟแล้วก็เรียกผีพุ่มใต้นะครับและเมื่อตกถึงผิวโลกนะครับ นะถ้าหากเขายังเหลือชิ้นส่วนอยู่อันนี้เขาเรียกว่าอุกกาบาตนะครับต่อไปนะ ดาวหางนะครับ ดาวหางคือเทหวัตถุในระบบสุริยะนะครับ ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ นะครับ ตัวเขาเองเนี่ยเหมือนกับเป็น ก้อนหินที่ผสมกับน้ำแข็ง เป็นก้อนหินผสมกับน้ำแข็ง นะครับ และเมื่อเขาเคลื่อนที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์นะ เขาจะเจอความร้อนของดวงอาทิตย์นะครับ ก้อนน้ำแข็งเขาเมื่อกี้เนี่ย พอโดนความร้อนของดวงอาทิตย์ก็จะเกิดการระเหิดกลายเป็นหางมาอย่างนี้เขาเรียกดาวหางนะครับ ทอดออกเป็นเส้นออกไปนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยดาวหางจุดกำเนิดของดาวหางเขาว่าอยู่เขตนอกจากดาวพลูโตไปถัดจากดาวพลูโตไปหรือเรียกว่าครับ เคปเลอร์นะครับ แล้วก็เข้าเคลื่อนที่เข้ามาพอดีมันเคลื่อนที่เข้ามานะครับ เคลื่อนที่เข้ามานะครับ มาเจอกับ ความร้อนของดวงอาทิตย์นะ ก็เกิดการระเหิดนะครับ น้ำแข็งนั้นก็เกิดการระเหิดนะครับ นะกลายเป็นหาง ขึ้นมาเราก็เรียกว่าดาวหางงั้นเวลาเราดูการเคลื่อนที่ของดาวหางนะครับ เราจะพบว่าดาวหาง เขาจะมีวงโคจรที่ต่างจากดาวดวงอื่นนะฮะถ้าเป็นดาวเคราะห์นะ ดาวเคราะห์ก็จะมีวงโคจรเป็นอย่างนี้เนี่ยเห็นไหม จะเป็นแถบของใครของมันอย่างนี้ ดาวหางเขาจะมีแถบที่ต่างจากคนอื่นคือเป็นอย่างนี้เข้ามานี่ปึ๊บเนี่ยเหมือนดาวหางดวงเนี้ยนะครับ ภาพนี้ดาวหางฮันเล่นะทุก75 ปีนะครับก็จะเคลื่อนที่ผ่านมาที่ดวงอาทิตย์ นะครับ ผ่านเข้ามาใกล้ดวงอาทิตย์เราก็จะเห็นดาวหางฮันเล่เนี่ยทุกๆ75 ปีนะครับ พอผ่านออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะออกไปนอกไปแถบเคปเลอร์นะ พอใกล้75 ล้านปีเขาก็เคลื่อนที่มาใหม่เราก็จะเห็นเขานะครับ นั้นวงโคจรเขาจะต่างจากดาวเคราะห์นะ ดวงตอนโคจรเขาจะต่างจากดาวเคราะห์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูขอจบคลิปเกี่ยวกับดาวเคราะห์และเทหวัตถุบนท้องฟ้านะครับ ในระบบสุริยะไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ